สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันประสาพ่อลูก อยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom นะครับ วันนี้จะมาเฉลย quest ของคุกกี้อัลมอนด์นะครับ ซึ่งมันเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ตอนนี้ ต้อนรับการมาของคุกกี้รสอัลมอนด์ซึ่งกิจกรรมใหม่นี้ ทำยังไงก็คือ พอเข้ามาที่หน้านี้นะครับ มันก็จะมีเบาะแส มันก็จะบอกว่า คุกกี้อะไรทำอะไรอยู่ตรงไหน แล้วตรงนี้ก็คือคุกกี้ที่เกี่ยวข้อง เราจะทำอย่างไร ก็คือเราเอาตัวละครของเราอะครับ ไปลงตามด่านอะไรก็ได้ ถ้าเกิดเราลงแล้วทีนี้ตัวละครคุกกี้ของเราอะมันตรงตามเงื่อนไข มันก็จะผ่าน แล้วมันก็จะได้รับรางวัล แต่ตรงนี้ครับ เห็นไหม มันไม่มีบอกเลยว่าคุกกี้ตัวอะไร เราต้องมานั่ง อ่านเบาะแสแล้วก็เดาไว้ถูกว่าคุกกี้อะไรอยู่ตรงนี้ แล้วเราถึงจะได้รางวัลแต่วันนี้นะครับจะมาเฉลยทั้งหมดเลย อันนี้คือผมก็ไม่ได้มานั่ง คิดเอาเองหรอกนะ แต่ว่าไปดูที่เพื่อนๆเขารวบรวมมันมาว่าคุกกี้ตัวไหนทำอะไร ทีนี้พอเราไปลงด่านปุ๊บ เราก็กลับมาตรงนี้ แล้วเราก็มากดตรงรางวัลปุ๊บ เนี่ยมันก็จะเฉลยว่าคุกกี้ตัวไหนบ้างที่มันมีความเกี่ยวข้องกันตามเบาะแส แต่มันจะมีอยู่ เบาะแสหนึ่งก็คือว่ามันต้องใช้คุกกี้ รสอัลมอนด์ด้วย เดี๋ยวจะมาเฉลยให้ดูตอนท้ายนะครับ ทั้งหมดเลยว่ามันใช้อะไรบ้าง แต่ตอนนี้ เราต้องไปสุ่มหาคุกกี้รสอัลมอนด์ก่อน เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้ ในเบาะแสด้วย ตอนนี้มันก็จะมีตู้พิเศษใหม่มาเป็นคุกกี้รสอัลมอนด์โดยเฉพาะเลย เราก็ จะมาสุ่มกันโดยไม่รอช้า อันนี้เกลือ ต้องกดหามาก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราทำ quest ไม่ได้ อ้าว อันนี้ก็น่าจะเกลืออีก อ๋อ ก็ยังคงเกลือ สายเกลือก็อย่างนี้แหละครับ เกลือกันรัวๆ เศษสักอันรู้สึกจะยังไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้โห เกลือที่แท้ทรู บอกฟรีหมดแล้ว เราก็ต้องมาสุ่มอันนี้กันแล้วนะครับ น่าเหนื่อยใจจริงๆ อ้าว โอเค ได้มาแล้วเดี๋ยวต่อไปจะไปเฉลย quest กันนะครับ รู้สึกว่ารอบนี้ก็ใช้ได้อยู่ ไม่เกลือมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเฉลย มีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวจะขอลองอัพมันสักนิดก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะไปทำให้ดูว่า ด่านที่มันเอาไปลงแล้วมัน เป็นอย่างไร อ๋อได้30แล้วกัน สักนิดสักนิด โอเค เดี๋ยวจะไปทดสอบที่ด่านนี้นะ เดี๋ยวจัดทีมก่อน เอาอันมอน มาลงด้วย ก็น่าจะ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ลงด่านไป เดี๋ยวจะขอตัดฉากไปตอนชนะเลยแล้วกันครับ สักนิดให้ดู skill ของ อันมอนไม่ทันได้ดู อันมอนมันก็ จะยิงโซ่ไปเชื่อมตัวละครศัตรู แล้วทีนี้ตัวที่โดนโซ่มันก็จะโดน damage ตามไปด้วยครับ แต่ว่ารู้สึกเราจะไม่ได้ดูแล้ว <laughs> มันจบเลยสักก่อน ตอนนี้เราก็พาตัวละครมา แล้วทีนี้ ก็ผ่านแล้วนะครับ เราก็จะกลับเมืองไปดู เราก็เข้ามาดูตรงกิจกรรม เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันผ่านมาแล้ว ทีนี้เราก็กดจิ้มดูปุ๊บ มันก็จะเฉลยว่านี่ เป็นดักช็อค อันมอน แล้วก็เอส ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นนะครับ ด้วยความที่ stamina เกมนี้มัน ค่อนข้างหายาก และมัน มีน้อยเหลือเกิน เวลาเราจะลงก็เนี่ยมาดูเฉลยได้เลยว่ามันต้องใช้ตัวไหนบ้าง แล้วเพื่อนๆก็ไปลงตามที่เฉลยไว้ มันก็จะผ่านได้ แล้วก็ถ้า ไม่รู้จะไปลงด่านไหนก็ไปลงด่าน 1-1 อะไรก็ได้ครับ มันใช้ stamina ไม่เยอะ หรือว่าถ้าไม่รีบก็ค่อยๆทยอยทำไปเรื่อยๆ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปทำ quest มาทั้งหมดแล้ว ทีนี้เราจะมาดูกันว่า มันคือตัวละครอะไรกันบ้าง บันทึกบางส่วนจากสัมมนาเรื่องการสันนิษฐาน แม้เป็นเพียงการให้ปากคำน้อยนิด ก็นำไปใช้เป็นเบาะแสได้ <laughs> จะรู้ไหมเนี่ย ตามนั้น มีคุกกี้จำนวนมากพบเห็นคุกกี้นอนหลับอยู่ในที่ที่ไม่มีหลังคา คาดว่าคุกกี้ตัวนั้นเป็นคุกกี้เร่ร่อน คุกกี้เรรอน <laughs> ไอแวมไพร์นี่เป็นคุกกี้เรรอนด้วยเหรอ ยืนยันคำให้การแล้วว่ามีคุกกี้บินไปบินมาและไม่พบรอยเท้าบนสถานที่เกิดเหตุ บินไปบินมาโอเค พลเมืองแจ้งเข้ามาว่าให้ช่วยตามหาคุกกี้ร่างใหญ่ที่เคยมาที่โรงยิมเพื่อจะขอให้ช่วยเป็นแบบโฆษณา อ๋อ พบคุกกี้พยายามขี่จรวดม้าหมุนในสวนสนุกแต่ล้มเหลวแต่ไม่พบผู้ปกครองมาด้วย คุกกี้เบบี คุกกี้งั้นเหรอคิดว่าเป็นสัตว์จำเป็นต้องตรวจสอบสภาพร่างกายอย่างละเอียดโดยใช้สมาชิกทีมที่ไม่มีภูมิแพ้ต่อขน ไม่มีภูมิแพ้ต่อขน เป็นสัตว์ทั้งนั้นเลยใช่ไหม พบเห็น อะไรเนี่ยพบจดหมายลึกลับแพร่สะพัดพร้อมข้อความชักชวนเข้าร่วมชุมนุมหัวม่วงและจะให้ทุกสิ่งที่ต้องการต้องตรวจสอบผู้ได้รับจดหมายเพื่อติดตามผู้ต้องสงสัยหัวม่วงใช่ไหม หัวม่วงกันหมด แจ้งเตือนเกี่ยวกับการก่อการร้ายโด่งดังกว่าฉันเหรอยอมไม่ได้แล้วดำเนินมาตรฐานรักษาความปลอดภัยทันทีหลังพบคุกกี้เป้าหมาย พบภาพหัวกะโหลกหลงเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุจำเป็นต้องตรวจสอบคำกล่าวอ้างของคุกกี้ที่เกี่ยวข้องคืออะไรเนี่ย บุรดน้ำหายไปจากสวนเยลลี่เบอรี่ตั้งข้อสันนิษฐานไปยังคุกกี้ที่เกลียดการรดน้ำต้นไม้ ก็คงรู้หรอกนะ <laughs> ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวถ้าใครดูไม่ทันก็ไปกดพอสแล้วก็ ทำตามได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดไปลงด่าน 1-1 จนถึงด่าน2 ขีดอะไรเนี่ยมันก็จะใช้ stamina แค่5หน่วย มันมีทั้งหมด12 quest 12 5 60ก็แค่60 stamina เองครับกดแป๊บๆตอนแรกคิดว่ามันจะ ใช้ stamina เยอะ แต่ด้วยความที่ว่า ตัวพวกเนี้ยครับไม่ได้ปั้นกันเลยอ่อนๆก็เลยต้องไปลงด่านง่ายๆก็เหมาะสมแล้ว โอเคก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะทำ quest กันเสร็จแล้วก็ได้รับ ของรางวัลกันขอบคุณมากนะครับที่รับชมมี อะไรก็ติชม แนะนำกันได้เหมือนเดิม ขอบคุณครับสวัสดีครับ